ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูขั้นตอนในการขยายพันธุ์กิ่งไผ่ ไผ่หวาน ไผ่กิมซุงนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็มี กิ่งไผ่ครับ เก้าอี้ครับ กิ่งไผ่ที่คัดสรรมาอย่างดี พร้อมรากอากาศเต็มๆนะครับ ต่อไปก็เป็น กระถางครับ ดินครับ ดินที่หมักมูลสัตว์ ปุ๋ยคอกไว้แล้วนะครับ อ้าว อุปกรณ์ก็เหมือนจะครบแล้วนะครับ แต่ขาดอะไรไปนะ เดี๋ยว ไปเอาอุปกรณ์ก่อนครับ บรรยากาศรอบๆครับ อากาศโอโซนบริสุทธิ์แบบสดชื่นสดชื่นเลยนะครับ เจอแล้วครับ อุปกรณ์ตักดินครับ ได้มาแล้ว ไปกันเลย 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 ไปขยายพันธุ์ต้นไผ่กัน มาแล้ว ถ่ายทำคนเดียวนะครับ ก็จะประมาณนี้ อุปกรณ์พร้อม คนพร้อมหรือยัง คนก็ต้องพร้อมนะครับ เอามุมไหนดีเอ่ย มุมนี้แล้วกัน บรรยากาศสวยๆเลย ตั้งก่อน ปึ๊บ จะได้เห็นรูปหล่อๆ ดูท้องฟ้านะครับ ท้องฟ้าสวยไหมเอ่ย ท้องฟ้าสวยนะครับ วันนี้ แดดไม่ออกเลยครับ โซลาร์เซลล์บอกวันนี้วันหยุดของโซลาร์เซลล์นะครับ ทำงานไม่ได้เลยนะครับ แดดไม่ออก เดี๋ยวมาขยายพันธุ์ไผ่กันนะครับ <coughs> โอ้ หญ้าที่มันดอกเหนียวๆนี่มันคือหญ้าอะไรนะ พอจะทราบไหมเอ่ย อันนี้ก็จะเป็นดิน ที่หมัก ไว้แล้วนะครับ พร้อมขี้ลงขี้เลื่อย พร้อม พวกพืชพวก ต้นยงต้นหญ้าที่ตัดแล้วก็ สุ่มๆรวมกองไว้นะครับ ให้มันมีแร่ธาตุอาหาร ในดิน พร้อมแล้ว มาลุยกันเลย กิ่งไผ่ เราก็ทำให้มันร่วนๆก่อนนะครับ เพื่อที่จะ ระบายน้ำได้ดี ก่อนอื่นก็ ลองก้นกระถางไปก่อนหนึ่งชั้น โอเค แล้วก็เอากิ่งพันธุ์ดี แบบรากเต็มๆนะครับ ใส่ไปได้เลย วิธีนี้เป็น วิธีที่ง่ายที่สุดสำหรับสวนของผมนะครับ เพราะว่าเราไม่มีเวลามาตอน ทำตุ้มตอนกิ่งพันธุ์นะครับ เพราะว่าเรา จันทร์ถึงศุกร์เราก็ต้องทำงาน ประจำนะครับ ช่วงเสาร์อาทิตย์ก็ถึงจะได้มาทำสวนทำเกษตรกัน นี่แค่นี้แหละครับเนี่ย ก็เดี๋ยวเราก็ไปตั้ง ใต้สปริงเกอร์รดน้ำ ให้ความชุ่มชื้น สม่ำเสมอนะครับแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะ แตกราก แตกยอดต่อไปนะครับ ทำเหมือนกันครับทำไปเรื่อยๆลองไปหนึ่งชั้น กิ่งพันธุ์ดีปุ๊บเสียบไปเลย นี่เลย ให้ความชุ่มชื้น ของเขาสม่ำเสมอ ที่สวนผมจะเป็นแบบ ระบบน้ำก็จะเป็นแบบ เราใช้ตั้งเวลานะครับเพราะเราไม่ได้อยู่ดูแลรถ ใช้ timer ตั้งเวลาให้ปั๊มมันทำงาน ตอนเช้า สมมุติว่าตั้งไว้7 โมงก็7 โมงก็ปั๊มก็ทำงานนะครับ ปั๊มก็ทำงานปั๊มก็มีหน้าที่รดน้ำให้เราไป บรรยากาศดี บางทีมาแล้วมาอยู่มาไร่สวนก็ไม่อยากจะกลับเลยนะครับ แต่ทำไงได้ เราต้องกินต้องใช้ เอางานหลักไว้ก่อนนะครับ ลูกก็ต้องเรียน ไหนจะพ่อแม่เราอีกเนาะ ก็สู้กันต่อไป โอ้อันนี้กิ่งแฝดปักลงไปเลย อัดไปเต็มๆ แตกรากเยอะๆแตกยอดแตกรากก็ เอาไปลงดิน ประโยชน์เขาเยอะแยะมากมายนะครับไผ่เนี่ย ต้นก็ ลำต้นก็ใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย หน่อก็ทานได้จำหน่ายได้ ส่วนใหญ่ที่สวนก็จะใช้วิธีนี้ทั้งหมด สมัย แต่ก่อนที่มาปลูกใหม่ๆ ก็ผมก็ไม่ได้ปักชำอย่างนี้นะ ตัด แล้วก็ไปปักดินปลูกเลย เป็นมั่งตายมั่ง แต่ตรงไหนที่มีระบบน้ำมีสปริงเกอร์ก็เราก็จะรอด ก็มีหลากหลายวิธี แตกต่างกันไปนะครับแล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆนาๆจะ ใช้วิธีไหน ขุดเหง้าก็ได้ครับขุดเหง้ามาปักชำก็ได้ครับ หรือว่าตอนกิ่ง หรือถ้าจะอย่างผมก็จะเป็นการ ขุดแขนงกิ่งแขนงนะครับ เอากิ่งแขนงเขามาขยายพันธุ์กิ่งแขนงที่มีรากอากาศแล้วนะครับ ขยายพันธุ์ได้เหมือนกัน โอ้วันนี้ ดีมากเลยอากาศ ครึ้ม ก็ EP นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวขยายพันธุ์กันต่อก่อนนะครับ